มันก็มีโปรเจกต์อยู่ใน 2.2 ล้านล้านบาท แต่ผมก็ยังมองภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะสามารถเชื่อมได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็คือตั้งแต่เส้นศิลาอาสน์ไปเนี่ย ไปถึงร้องกวาง ซึ่งจากร้องกวางจุดของอำเภอร้องกวางเนี่ย มันจะต้องทะลุขึ้นไปทางเหนือของเชียงรายนะฮะทะลุเข้าไปถึงเชียงของ ไอตัวเส้นเนี่ยมันถูกหยุดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ละเพราะรัชกาลที่5เนี่ยมันไปหยุดแค่ตัวของอุตรดิตถ์เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ต่อไป ก็อีกนั่นแหละครับว่าคงเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งเราตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะเกิด แต่ในณปัจจุบันเองเนี่ยเราควรจะมีการศึกษาต่อเนื่องอีกว่าโอเคนะในส่วนของการที่รัฐบาลไทยนะฮะที่เป็นยุทธศาสตร์ ทางโลจิสติก 2556 จนถึง 2560 นะฮะของตัวที่ออกมาเนี่ยเขาก็มีลักษณะก็คือ pattern ของโลจิสติกว่าไอการที่ทำให้เปลี่ยนไทยเป็นยุทธศาสตร์ hub หมายถึงว่า multimodal คือ hub ของอาเซียนเนี่ยแน่นอนมันก็คือ ทางบก ทางราง ทางน้ำทางอากาศทางท่อ ทางขนส่งร่วมนะฮะ ซึ่งไอตัว intermodal เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ทางท่อผมคงยังไม่พูดถึงนะฮะแต่ในยุทธศาสตร์ของทางท่อเองเนี่ยของตัวรัฐบาลไทยอ่ะมีน้อยมาก แล้วเราก็จะเห็นอยู่เหมือนกันว่าทางท่อเองเนี่ยมันจะเน้นทางด้านทางน้ำมัน นะฮะไม่ใช่ทางก๊าซ NGV นะฮะทางน้ำมัน ทางรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ให้นโยบาย ซึ่งตอนนี้กำลังเริ่มปฏิบัติการก็คือวางท่อตั้งแต่จากทางศรีราชานะฮะ วิ่งทะลุไปถึงทาง hub ใหญ่ ๆ ของแต่ละภูมิภาค แล้วใช้รถตัว น้ำมันเนี่ยบรรทุกกระจายไปอีกทีหนึ่ง ก็คิดว่าคงประมาณ 5-6 ปีข้างหน้าเนี่ยไอตัวขนส่งทางน้ำมันนะฮะที่เป็นแท้งใหญ่ ๆ ประมาณ 40,000 ลิตรเนี่ย ก็จะน้อยลงไป มันจะกลายเป็นลักษณะคือแท้งน้ำมันขนาด 20,000 ลิตรลงมานะฮะไปรับจาก hub ก็คืออย่างเช่น อาจจะรับที่ อุตรดิตถ์อาจจะไปรับที่ลำปาง แล้วก็กระจายไปยังจังหวัดแต่ละที่อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นขนาดสเกลเล็กลง แน่นอนแล้วครับว่าต้นทุนในการขนส่งก็ต้องถูกตามนะฮะ ประเด็นสำคัญของรัฐบาลไทยที่วางไว้ทางท่อเนี่ยเพราะว่าต้องการให้มีราคาน้ำมัน ราคาเดียวทั่วประเทศ น้ำมันราคาเดียวทั่วประเทศ สาเหตุอะลึกๆลงไปอะมันง่ายมากเลยครับ ก็คือ AEC ที่จะเปิด AEC ที่เปิดณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการรองรับเรื่องราคาน้ำมันที่เกิดขึ้น เราทราบอยู่ว่าทางลาวเองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าบาท เปิด AEC เมื่อไหร่ คุณก็จะได้เห็นเลยว่าไอ้รถเนี่ยวิ่งเข้ามาเหมือนที่ไทยเราเนี่ยวิ่งเข้าไปที่มาเลเนี่ย ไปบริโภคก็คืออดิเรกลาภเนี่ยลิตรละประมาณ 19 บาท ในขณะที่ไทยอยู่ที่ลิตรละ 38 บาท นะฮะ ลาวก็จะเจอเหมือนกันแล้วครับ ความหมายก็คือไอ้ตัวที่น้ำมันที่มันต่างกันเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนอยู่ โดยเฉพาะคนที่ใช้รถในปัจจุบันเองเนี่ยที่เติมเอาเนี่ยลิตรละ 38 บาทเนี่ยมันมีเงินกองทุนน้ำมันที่เกี่ยวข้องด้วย ซึ่งตัวโครงสร้างพวกนี้ก็ต้องเป็นโครงสร้างที่ต้องมองขาดต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องเจอปัญหาแน่นอน แล้วก็ใน EU เจอมาแล้วเหมือนกัน ที่ทำไมจะต้องเปลี่ยนเป็นยุทธศาสตร์ทางรางค่อนข้างจะเยอะ สิ่งสำคัญที่ EU ที่เจอในปัจจุบันเนี่ย น้ำหนักบรรทุกของระหว่างประเทศระหว่างเยอรมัน นะฮะระหว่างเนเธอร์แลนด์ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันนะฮะ โครงสร้างของ ถนนเนี่ยของเนเธอร์แลนด์ของเยอรมันรับได้ 40 ตัน นะฮะแต่ของเนเธอร์แลนด์รับได้แค่ 28 ตัน ฝรั่งเศสรับได้แค่ 30 ตัน ตอนนี้ที่เป็นปัญหาปวดหัวของ EU มาก ๆ เลยก็คือแน่นอนอะ รถที่มันวิ่งไปวิ่งมา โครงสร้างของถนนที่ถูกสร้างมามันรองรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากัน ไอโครงสร้างที่ต่ำกว่ามันย่อมมีการพังเร็วกว่า แน่นอนอยู่แล้ว แต่เนื่องจากมันเป็นนโยบายของ EU ซึ่งเป็น borderless borderless ก็คือคุณไปเลยว่าเวลาคุณข้ามระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเยอรมันเนี่ยคุณจะไม่เห็นด่านชายแดนอะไรทั้งสิ้น คุณจะไม่เห็นแม้กระทั่งทหารหรือว่าตมตั้งด่านอยู่ นั่นคือถนนมันจะเชื่อมกัน ซึ่งทุกท่านก็จะเคยได้ยินข่าวเหมือนกันว่าบ้านหลังหนึ่ง ขาหนึ่งน่ะห้องครัวอยู่ฝรั่งเศส นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเบลเยียม หน้าบ้านเป็นเบลเยียม ซึ่งก็เป็นจุดเขาเรียกจุดขายของนักท่องเที่ยว ซึ่งแปลกๆนะฮะเป็นจุดแปลกๆของเขา ของไทยเราเองนะคงไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราถูกล่าอาณานิคมมาในส่วนของลัทธิเมื่อสมัย100กว่าปีก่อน มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ประเภทเขาพระวิหารเอ่ยบ้าบอคอแตกเอ่ยที่เกิดขึ้น แต่กลับมาในส่วนของตัวโครงสร้างของถนนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรบ้าง สิ่งตอนนี้ที่เป็นปัญหาปวดหัวมากที่สุดเลยก็คือถนนพัง ถนนพังปรากฏว่า ตามนโยบายแล้วถนนประเทศใครประเทศนั้นก็ต้องเอางบประมาณประเทศนั้นเข้าไปซ่อมบำรุง แต่ก็จะมีการโวยวายซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยก็ยังมีโวยวายเกิดขึ้นว่าเฮ้ยไอ้ถนนที่ฉันวิ่งมาสมัย 10-20 ปีก่อน แต่หลังจากที่เปิด EU มาแล้วเนี่ยถนนมันพังไปเรื่อยๆ แล้วตกลงใครเป็นเจ้าภาพที่ทำให้ถนนมันพังเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นคำถามนะฮะ คำถามยังไม่มีตรรกะหรือยังไม่มีอัลกอริทึมใดทั้งสิ้นในการแก้ไขปัญหา ไทยเราเองก็จะเจอปัญหาเหมือนกัน ปัญหาก็คืออะไรบ้าง ปัญหาก็คือไทยเราณตอนนี้รับได้ 35 ตัน ฝั่งลาวเองรับได้ 28 ตัน จริงๆก็คือ 25 ตันเท่านั้นเองด้วยซ้ำถูกไหมฮะ นี่ก็คือสิ่งที่เจอตอนนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือไปถึงที่ด่านชายแดนแล้วมันต้องมีการถ่ายลำเพื่อลดน้ำหนักลง นั่นก็เป็นต้นทุนของผู้ให้บริการอย่างเราเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้น ถูกไหมฮะ แทนที่วิ่งลักษณะที่ว่าจากกรุงเทพวิ่งทะลุไปถึงที่เวียงจันทร์เลย โดยที่ไม่ต้องมีการถ่ายลำประเด็นสำคัญคือต้องไม่ต้องเสียค่าแรงงานในการถ่ายลำเสียค่ารถบรรทุกอีกเที่ยวหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งก็มีการคำนวณอีกเหมือนกันว่าถ้าอย่างนี้แล้วเราเป็นน้ำหนักคือน้ำหนัก 25 ตันจากที่กรุงเทพวิ่งไปที่เวียงจันทร์เลยดีไหม โดยที่ไม่ต้องมีการถ่ายลำ คำตอบที่มีการศึกษามาเลยก็คือไม่คุ้ม ไม่คุ้ม นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือณตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นลักษณะที่ว่าเรายอมลักษณะก็คือรับน้ำหนักก็คือ30 38 ตันเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยจากที่ต้นทางคือที่กรุงเทพหรือที่สระบุรีเนี่ยวิ่งไปที่ด่านชายแดน แล้วใช้วิธีคือถ่ายลำที่เกิดขึ้น ซึ่งการถ่ายลำที่เกิดขึ้นจะเป็นลักษณะคือสินค้าที่เป็น แอลกอฮอล์ สินค้าที่เป็นปูนที่เป็นเหล็ก ก็ต้องใช้วิธีก็คือโรโรแล้วครับ แต่ขนส่งทางรางเองเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยตอบโจทย์ได้ค่อนข้างจะเยอะ เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าทางรางมันไม่มีข้อจำกัดทางด้านน้ำหนัก นะฮะรับน้ำหนักที่ 40 ตันจากที่เมืองไทยวิ่งทะลุไปที่เวียงจันทร์ก็สามารถทำได้ แต่ณตอนนี้เนี่ย ที่ทางลาวคือท่านาแล้งเองเนี่ย วันหนึ่งณตอนนี้เนี่ยมีขบวนรถนะฮะ เฉพาะผู้โดยสารอย่างเดียว เฉพาะผู้โดยสารอย่างเดียววันละ4ขบวน เสียเวลาทั้งเปิดปิดถนน เพื่อให้รถเนี่ยให้รถไฟนำวิ่ง เพราะเราเคยไปท่านาแล้งมาใช่ไหมฮะจะเห็นลักษณะก็คือสะพานค่อนข้างจะแคบ เนี่ยแคบเลยถ้าเกิดมีรถไฟวิ่งแล้วเนี่ยรถไม่สามารถวิ่งได้ มันก็ต้องมีการปิดถนน เสียเวลาเกือบ 6 ชั่วโมงนะฮะเปิดปิดของ 4 ขบวนเท่านั้นเอง เปิดปิดนะฮะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงสินค้าที่เป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป หรือสินค้าพวก commodity ที่เป็นสินแร่เหล็ก ตัวนี้ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะที่มองถึง แต่อีกละว่าอันนี้คือสิ่งที่เรา feasibility ออกมาแล้วศึกษาออกมาแล้วว่ามันเป็นอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้น อนาคตที่ต้องทำมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งลาว ฉลาดมากขึ้นแล้วนะครับ ฉลาดมากขึ้นยังไงบ้าง ณตอนนี้คือด่านมันปิด6โมงเย็น นะฮะ18นาฬิกาปิด ลาวเสนอ เพราะตอนนี้ก็คือระหว่างนาทา สถานีนาทา กับสถานีท่านาแล้งเป็นคู่แข่งกัน ทางเราเองก็ต้องการให้นาทาเป็นเหมือน ICD คือลาดกระบังในปัจจุบันคือลานขนถ่ายสินค้า ทางลาวเองแน่นอนแล้วครับ คงไม่ลักษณะก็คือปล่อยงอมืองอเท้า เขาเองก็นำเสนอเลยว่าท่านาแล้งเขาพร้อม เอาไหมมาเป็นลักษณะก็คือลานเทกองหรือลานบรรจุภัณฑ์ที่ท่านาแล้ง ฉันจะเปิดด่าน 24 ชั่วโมงให้ และจะ dedicate ก็คือเอาเวลาในช่วงหลัง 18 นาฬิกาไปแล้วรถไม่ต้องวิ่งคนไม่ต้องข้าม เป็นการขนถ่ายผ่านสินค้าอย่างเดียว ลาวเสนอแล้วนะครับ ลาวเสนอแล้ว โชคร้ายตรงที่ว่ารัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลรักษาการ ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ นั่นหมายถึงอะไรต่อ ไม่ใช่ลักษณะคือ Key Success อยู่ที่ทางไทยเราที่เดียวนะครับ Key Success คือเมืองจีนครับ คือเมือง